คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ ใจลอยเพลอคิดว่าเธอได้มาอยู่ใกล้
เลยห้าสี่สามสอง
บ้างหรือเปล่า เหงาเหลือเกิน อยาก เหมือนช่วงวันนั้น คิดถึงฉัน บ้างหรือเปล่า เหงาเหลือเกิน
ฮะ
งานปืนปิด
อ๋อ ฮะ
งานปืนปิด
อ๋อ
เป็นไงต่อ
ไม่จบแล้วจบแล้ว จบแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
ทำบอกเพื่อนมา เอาอย่างเดี๋ยวดึก
คำถามคือจะรอดใช่ไหม
ค่อยๆคันเร่งไปปล่อยเบรกปล่อย ปล่อยอ่าค่อยๆอ่า ปล่อย
ได้แล้วก็ไปแต่งตัวนะจ๊ะเด็กน้อย
บ้างไม่เป็นไร อ่าค่อย ลงอีกค่อยๆไปอีก อ่านั่นแหละประมาณนี้แหละ
มันต้องนั่งข้างป่ะ
ไม่เป็นไร เป็นคนห้าว
โชคดีนะเด็กๆ
ๆเกียร์หนึ่งนะ
อ่ะลุ้นละลุ้นลุ้น ไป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 อย่าดำนะ ต่อไม่เป็นไรลูก แต่พี่ต้องไปแล้วนะโชคดี
ครับรับบทเป็นคุณสักทัศน์ครับ เป็นทนายความที่ อะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
เป็นทนาย
รักความถูกต้องเหรอเอาเป็นทนายความประจำตระกูล
เป็นทนายความที่รักความเป็นทนายความประจำตระกูลที่รักความถูกต้อง และมาช่วยสืบหาความจริงจากเคหาสน์แห่งนี้ครับ
โอเค
แค่นี้เอง
ห้าจ้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ผมบูมกิตก้องครับ รับบทเป็นคุณสักทัศน์ครับ เป็นทนายความประจำตระกูลครับที่รักความถูกต้อง และก็มาช่วยสืบหาความจริงจากเคหาสน์แห่งนี้ครับ
โอเคค่ะ
ประเวศนะครับ เคหาสน์นางคอยเป็นของผมเอง ปัจจุบัน ทำเหมืองเพชร แล้วก็ธุรกิจต่างๆ
สามสอง
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตรัฐธีครับ รับบทเป็นจุ่มครับ จุ่มเป็นเพื่อนกับกุ้งในเรื่องครับ เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่โผงผาง แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นฮีโร่ในเรื่องนั่นเองนะครับสำหรับจุ่มนะครับก็คือเป็นคนที่หล่อรูปร่างดี แล้วก็เป็นนักมวยครับ
โอเคค่ะ